สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยกเข้าสู่รายการสเก็ตเกมคาติ้งและชาวแคสกับผมเต้นเขียนนะวันนี้เราอยู่กับเกม Surgeon Simulator 2013 คลิกเพื่อเริ่มเกมนะครับวันนี้ อยู่กับ หมอผ่าตัดนะครับตอนที่ 6 แล้วนะฮะ นี่ครับเราก็ตัดปัญหาโดยการให้มันเป็น Dial Tone ไว้ก่อนนะ เข้าสู่ Operation ครับ Ambulance Mode ครับมาผ่าตัดสมองนะครับโอ้โห อันนี้ได้ B อ่ะเนี่ยโอ้โห9 นาทีนะครับนานมากเลยนะครับแล้วผ่าตัดสมองนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปผ่าตัดกันเลยครับ น่ะ รูปก่อน ยี่โอ้โหดูสมองเช็ค สมองเช็ค เช็คแปลว่าเขย่านะครับฮาเลมเช็คก็เขย่าแบบฮาเลมนะ รูปเกียนก่อน ต้องเล่นของก่อนนะครับอมนะโมนะโมนะครับ โอ้โหแล้วมึงดูดิแม่งโคตรอันตราย <laughs> ดูดิโหแบบถ้ามันตกไปข้างหลังมึงทำไงอ่ะ เจ็ด โอ้ย หายละ โหมาฮอก เอาละครับ เฮ้ย ดู 5,400นะครับจำไว้นะครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮียโอ้ตาย <laughs> เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย อะไรไม่โห เฮีย อะไรไม่ถึง เอ้ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับเอ้ยเลื่อนกลับไปดูครับ คือรถมันสั่นใช่ไหมครับแล้วมันก็ สมองไอ้ตรงกลางสมองปะทะกับขวานเต็มๆนะครับเสียชีวิตนะ โอ้ดูดิโอ้ยังไม่ถึง1 นาทีเลยอะตายแล้วอะอะไรอะ ไอ้เหี้ย เครียดอะเครียดอะเนี่ย อะไรวะ อีกรอบนึงอีกรอบนึง ท่านผู้ชมจะไม่สะใจนะครับ จำไว้ครับ 5,200 ครับ 5,100 ครับ 4,800 แล้วครับโห เอ้ยเอ้ย เอ้ย อ๋อ โหเมื่อกี้แม่งโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ต้องรีบเอาออก <laughs> ต้องรีบเอาขวานออกนะครับแม่งเอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวแล้ว ชึบ อ๋อ ได้ยังเนี่ย ขออีกหน่อยนึงนะขออีกหน่อยนึง เอ้ยไม่โดนอ่ะ เอ้ย เอ้ยโอ้โห เข็มฉีดยาครับ โอ้ เอา โอเค นะครับ แล้วมึงดูดิ โห part นี้น่าจะจบไวนะครับ <laughs> โอเคครับ เม่งอะไรวะเม่งมีดแม่งเป็นระเบียบดีอ้าว โอ้โหแม่งไม่น่าชมเลยนะครับตอนนี้เอ้ย เอ้ย เย้โอ้ยโอ้หมอ เอาออกไปอันนึงโอเค ตัด ครับ ตัดเลยเยี่ยมบิช ไอ้โง่ไอ้ โง่ <laughs> โอเคขออภัยนะครับ อุ้ยไอ้เชี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฮึบเฮ้ยได้แล้ว มึงจะฉลาดเย้ ระดับดีนะครับโอ้โหขนาดทำ2 นาทีรวดเร็วเนี่ยแต่ปริมาณเลือดน้อยนะครับ งั้นก็ผมขอพักก่อนละกันนะครับแล้วก็นี่ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ฮะอันนี้นะเป็น ตอนสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะครับก็ยังไงก็ ขอ เดี๋ยวยังไงก็หวังว่าจะสนุกนะครับยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมโดยตลอดนะครับอย่าลืมไลค์ subscribe แชร์กับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการก้าวเดินต่อไปกับผมเสขียนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ